สวัสดีครับตัวนี้เป็นปั๊มพ่นยายันมานะครับไซส์ใหญ่นะครับพี่ดูมือผมเนี่ย ไซส์จัมโบ้เลยนะตัวนี้ นะครับ แรงตัวนี้แรงพร้อมติดเครื่องนะครับเครื่องยังสวยๆครับดูน็อตนะครับน็อตยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะ นี่ครับเครื่องยังสวยๆเลยนะครับ ติดเครื่องประมาณ ห้าแรงตัวนั้นติดเครื่องห้าแรงครับปั๊มพ่นยาตัวนี้นะปั๊มพ่นยายันมาติดเครื่องห้าแรงพร้อมใช้งานครับที่ร้านใช้งานได้ทุกตัวนะครับ สนใจติดต่อได้ครับแปะอะไหล่ยนต์ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สามแปะอะไหล่ยนต์ปราจีนนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะแรงๆเลย น้ำเข้า หนึ่งนิ้วท่อออก หกสี่หุนนะครับ มีเกจมีอะไรพร้อมนะครับ พร้อมใช้งาน ใครสนใจติดต่อได้ครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูได้ทุกตัวของทุกตัวในร้านสามารถติดเครื่องได้หมดนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ